อัปเดตความเคลื่อนไหวลิซ่าลาบูบูมีหัวเป็ดนะคะน้องลิซ่าบินวาร์ปมาไทยจริงหรือไม่ ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะน้องลิซ่าได้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวบน IG Story แน่นอนว่าลิซ่ามากับลาบูบูอีกแล้วนะคะศึกชิงชุดนะคะลาบูบูได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ บางคนนี้ยังตามล่าหาลาบูบูยังไม่เจอเลยนะคะ เพราะว่าหาตัวยากมากแล้วก็มีราคาที่พุ่งสูงขึ้นมากๆอีกด้วยละค่ะ ลาบูบูชุดนี้นะคะมีความพิเศษยังไง เพราะเป็นชุดขน fur สีขาวแล้วก็มี hood ด้วยนะคะ ตรงหัวของลาบูบู ก็ฉบับพิเศษมีหัวเป็ดสีเหลืองนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าก็มากับแฟชั่นหลักนี้ค่ะ ใส่ชุดธรรมดาโลกไม่จำนะคะ หัวเป็ดไปเลยสิคะ มากับกระเป๋าสีเหลืองลายน้ำตาลนะคะ ของแบรนด์หลุยส์วิกตองค่ะ แฟนๆต่างก็แซวบอกว่าตามหาชุดเหมือนลิซ่านะคะ จะได้เหมือนเจ้าลาบูบู แล้วก็มีแฟนๆบางส่วนมีการพูดคุยกันบนทวิตเตอร์บอกว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ไทยแล้วนะคะ ตอนนี้บินวาร์ปมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ บินย่องเงียบมากๆ ก็ไม่แน่ใจว่าน้องอาจจะมาทำงานอื่นร่วมไหม แล้วก็อาจจะถ่ายทำซีรีส์ดังอเมริกา The White Lotus ซีซั่น3นะคะ ซึ่งทางกองถ่ายนี้ก็มาถ่ายช่วงหลังที่ประเทศไทย ก็มีนักแสดงบางส่วนนะคะ ก็ได้มาลงสตอรี่ก็ได้อยู่ที่ประเทศไทยอีกแล้วนั่นเองละค่ะ